ไลฟ์สด YouTube นี่มันเปิดเพลงได้ป่าว
ก็เดี๋ยวปิดไง
ติดลิขสิทธิ์ป่ะ โอ้โห
แย่
โอ้โห ติดแต่ด่วนซะล่อตาล่อใจเหลือเกิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ เอ้า วันนี้สงสัยคนดูกันแล้วมั้งนี่
สามคน
<laughs> 60 คนเอง
ผมเพิ่งจะเปิดแป๊บเดียวผมไม่ เร็วนะแป๊บนึง
ทำไมสีมันนวลจังเลยหัวรถมันทำสีใหม่แน่เลยเนาะ ดูสีใต้มงใต้หมวกก็ใสปิ๊ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถคันใหม่ขับดีบ่ ยังไม่ได้วิ่งไกลเลยนะครับ แค่ขับในร้าน ขับไปเติมน้ำมัน แล้วก็รีโนเวทใหม่นะครับ ทำความสะอาด ถือโอกาสมาฝึกงานด้วยนะครับ เพราะว่ารถคันที่ผมขับ หางยังไม่มานะครับ ตอนนี้หางอยู่เขมร ก็เลยดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ อ้วนครับ ครับครับเข้าใจนะครับถ่ายในท่าเรือ แต่ผมแปลกใจผมก็เห็นอีกช่องหนึ่งเขาไปท่าเรือทีไรเขาก็ถ่ายคลิปที่ท่าเรือตลอดนะก็ไม่เห็นมีคนว่าเรื่องนี้นะ
อ่า
แต่คลิปผมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ
แต่ที่พี่เคยวิ่งนะ
เออ
ที่ท่าเรือคลองเตยไม่มีป้ายห้ามนะแต่ถ้าแหลมฉบังอะมี
เออ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าห้ามก็ไม่ถ่าย <laughs> แล้วก็ ไม่ถ่ายก็ตามนั้นแหละนะครับอันไหนถ่ายไม่ได้ก็ไม่ถ่าย
ถ่ายตอนเดินทางดีกว่า
เออ ของผมน่าจะมายาวมาจากไอ้ เรื่องบ่อดินเลยยาวเลยทีนี้
ระแวงยาว
<laughs> สวัสดีครับ ได้เงินชดเชยเปล่าไม่ได้ครับ สวัสดีครับ ยังไม่นอนเหรอ ไม่ได้นอนนะครับเพราะว่าจะไปรับตู้ ขอสามช่าหน่อยครับ สามช่า คนขับบอกบีบไม่เป็น
ผู้เฒ่าขับแล้วบีไม่เป็น
<laughs> เดี๋ยวผมถ้าผมขับเดี๋ยวผมจะบีบให้ฟัง เอ๊ะสงสัยคนดูนอนแล้วจริงๆไปท่าเรือคลองเตยครับ มีใบผ่านไหมเนี่ย มีครับ ใช่ไงก็ผมเห็นหลายช่องก็ถ่ายกันอยู่นะครับ ทั้งท่าเรือทั้งในลานตู้เนาะ ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเราถ่ายแบบ ยังไงอ่ะ ผมคิดว่าเราถ่ายในเชิงสร้างสรรค์นะครับผมไม่ได้ถ่ายว่า ผมไม่ได้พูดว่า ไอ้ท่าเรือนี่ระบบการทำงานมันห่วยอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้พูดแบบนี้ไงคือผม เราถ่ายในเชิงสร้างสรรค์นะครับเชิง ให้ความรู้นะครับ
ลักษณะการทำงานของเรา
ใช่ ลักษณะการทำงานของผมเองอะไรเงี้ย นะครับ วันไหนจะได้ขับรถครับรอหางอยู่ครับหางอยู่เขมรนู่น <chuckles> หางกำลังเดินทางมา ช่วงนี้โควิดนะครับ มัน ช่วงนี้โควิดเนาะเข้าใจนะครับงานทุกที่น้อยหมดนะครับ จะกินแกลบกันอยู่แล้ว <laughs> ไปไหนก็คือเก่าแล้วครับช่วงนี้ FC จากชุมแพโอ้สวัสดีครับ ชุมแพเลยบ่ พี่ทำงาน พี่เขารับพนักงานเพิ่มไหม พนักงานนี่คือพนักงานอะไรครับ ขับรถหรือว่ายังไง ภูเวียงครับสวัสดีครับ FC ภูเวียง จากคลองเตยไปไหนต่อครับไปเราไปนอนไหนนะ
ไปปทุม
ไปคลองหลวงครับ
ไปนอนนั่นแล้วเช้าก็ออกต่อ
นอนที่ออฟฟิศที่คลองหลวงนะครับขนส่งคลองหลวง เช้าก็เดินทางไป บางกะดีนะครับนิคมบางกะดี FC บ้านโป่งครับ FC ลำปางครับสวัสดีครับ เติมน้ำมันวันละเท่าไหร่ครับ อันนี้ แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนขับ <chuckles> เพราะน้ำมันมีเรทของเขาอยู่แล้วนะครับเขามีเรทอยู่แล้ว FC เชียงใหม่ครับสวัสดีครับ คิดถึงสายเหนือมากเลย4 ปีแล้วไม่ได้ขึ้นไป สายใต้ก็เหมือนกัน
บอกแล้วเดี๋ยวได้เจอกันแน่
<chuckles>
มีลำพูนเชียงรายมี
น่ะเห็นไหมคนเก่าพี่คนเก่าเขาบอกว่าลำพูนเชียงรายมีนะครับเผลอๆได้เจอกันนะครับสายเหนือ
ได้เจอกัน
FC ชัยภูมิโอ้สวัสดีครับบ้านเดียวกัน <chuckles> ไอ้นอนใส่ครับมื้อนี้นอนขนส่งคลองหลวงนะครับ FC โคราชครับสวัสดีครับ วันนี้แปลกนะคนดู จะ10 นาทีแล้วคนดูร้อยนิดๆสงสัยจะกลัว โควิดหรือเปล่าเพราะว่าคนมารวมกันในไลฟ์สด <laughs> เจ้าขับรถอยู่ติพี่ ผมบ่ได้ขับครับผมนั่ง
บอกที
นี่คนขับ
เครื่องอยู่คนหนึ่งนะ
<laughs>
คอมเมนต์ว่าลุง พี่อายุแค่47เองนะ
<laughs>
ไปเรียก <laughs> พี่ก็ได้
เออ อะไรนะเขาคอมเมนต์ว่า
ลุงอะมีคนเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
FC ปทุมคลอง12ครับผม
โอ้ปทุมคลอง12ไอ้ใกล้กันเลยถ้าไปคลองหลวงอ่ะ
36ครับคันนี้36 FC บุรีรัมย์สวัสดีครับ
บอกว่าบริษัทอยู่ในศูนย์ขนส่งอ่ะบริษัท
FC อยุธยาครับFC อยุธยาจำได้แล้วผู้ใดเนี่ย FC อยุธยาหรือ FC ซอยลาซานครับ FC สมุทรปราการโอ้ไอพูดตลกหน่อยครับ <laughs> บอกจังไดเลยบอกตลก <laughs> อ๋ออยากเบิ่งทาง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กลับกล้องปึ๊บ ตอนนี้อยู่เส้นบางนาตราดนะครับ47จริงเหรอครับ ครับ FC ภูเขียว อ้าวครับ ภูเขียวบ้านเมียนะครับบ้านศรีประหลาด เจ้าครับรถคันใดไปดูใน Facebook นะครับมีลงไว้อยู่รถคันที่ผมจะได้ขับนะครับ UD 27 UD 270สเกิร์ตไอทักไปถาม ที่ผมส่งให้ครับผม มารับอย่างบางกะดีเอาตู้ไปเปิดครับ ยกล้อไอ้เบิ้งเนี่ยห่วย วางสั่น หล่อได้ FC เพชรบูรณ์สวัสดีครับ โอ้คอมเมนต์มาเร็ว อ่านไม่ทัน <laughs> พนักงานขับครับตอนนี้รถเต็มนะครับ ดูพี่เขาเป็นคนใจดีเนาะโอ้ใจดีสิเลี้ยงข้าวผมทุกมื้อเลย <laughs> รถเปล่าครับรถเปล่า คันนี้จะแต่งไหมครับคันไหนครับพี่ ถ้าคัน คันนี้ไม่แต่งนะครับคันนี้รถผู้เฒ่า
เดิม
<laughs> ถ้าคันที่ผมจะขับนี่ ไม่แน่นะครับเพราะว่า กำลังมองหาสเกิร์ตอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอเงินก่อนนะครับ พี่เคยไปส่งเอาอันห้วยโขนเปล่าไม่เคยครับไม่เคยห้วยโขนยังไม่เคยขึ้น เพราะได้ขับแต่รถ เก่าๆพี่ถ่ายอยู่ดีไว้สองคันคันซ้ายและคันขวาคันซ้ายครับ
ล่าสุดนี่ไงล่าสุดที่ถ่าย เต็มเต็มเลย
เฟซที่ผมเพิ่งลงวันนี้ก็ ถ่ายเต็มๆเลยนะ วันนี้รีโนเวทใหม่นะครับ ทำความสะอาดรถทำอะไรใหม่ติดม่านติดพวงมาลัยเรียบร้อย พร้อมนอนแล้วนะครับ
จอด จอดรอเวลาสัก5 นาที5
จอดรอเวลาใช่ไหม
นาที
เดี๋ยวต้องจอดรอเวลานะครับรถติดเวลา
สัก5 นาที เพราะตำรวจทางด่วนนาทีเดียวมันก็จับ
เดี๋ยวมาไล่
หาเรื่องจับ
อ่านคอมเมนต์ก่อน FC จากบ้านสมกบครับห้ย ผู้ใดล่ะเฮ้ บ้านสมกบ <laughs> บอกซื้อมาแน่นะผู้ใดครับ บ้านเดียวกันตัวนี่ พี่ได้ขับคันไหนรุ่นอะไร ขับ UD นะครับ UD เครื่อง207นะครับ ที่ผมดูใส่เสื้อกันหนาวสีดำถ่ายรูปกับต้นไม้ครับครับใครที่แอดมานะครับใครที่แอดมาเนาะ รบกวนนะครับ รบกวน โปรไฟล์ขอให้ชัดเจนนะครับ ถ้าไม่ชัดเจนผมจะไม่ค่อยรับเนาะเพราะว่าเฟซผมปลิวไปหลายเฟซมากนะครับ โดนแฮ็กไปหลายเฟซนะครับแม้กระทั่งช่อง YouTube เองช่องเก่าผมก็โดนนะครับ พี่ได้ขับคันใหม่รุ่นอะไรครับตอบไปแล้วนะครับ พี่จะขับวันไหนตอนนี้รอหางอยู่ครับหาง หางเขาเอาไปวิ่งอยู่นะครับข้ามเขมรอยู่กำลังกลับมานะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาคืนวันไหนเพราะว่าหางป๋าอีกคันนึงอ่ะแกซ่อมอยู่นะครับหางเขาโดนชนเขาซ่อมอยู่แล้วไอ้คันที่ผมขับเนี่ยมันไม่มีคนขับไงมันจอดว่างอยู่นะครับมันเป็นรถสแปร์เขาก็เลยเอาหางไปใส่นะครับ เห็นพี่ยิ้มมีความสุขครับครับผมขอบคุณครับ ผมมาอยู่นี่ถึงแม้จะยังไม่มีรายได้อะไรผมถามว่าผมเบื่อไหมผมก็เบื่อนะเบื่อเบื่อเซ็งๆแต่ว่า ผมก็โอเคนะเพราะว่า พี่ๆที่เนี่ยเขา โอเคมากเลยแนะนำดีมากนะครับ FC จากหนองคายสู้ๆครับ ครับสวัสดีครับ หัวเกียร์แต่งใส่ด้วยครับผมใส่หัวเกียร์ไอ้นั่นแล้วอะถ้าดูในเฟซดีๆจะเห็นอยู่ ครับขับรถเจ้าหอมแล้วคนขับอีกบ่ครับ คนขับ คนขับเต็มนะครับเพราะรถแบ่งมาวิ่งแค่10คันเองแล้วก็ผมเป็นคนที่10นะครับเต็มพอดี นะครับ FC ลำลูกกาคลอง7ครับสวัสดีครับ รถพร้อมนอนแล้วพร้อมจะวิ่งงานยังครับ รอหางนะครับตัวรถเนี่ยพร้อมแล้ววันนี้ผมเช็คลมยางกับพี่เขาเนี่ยเขาช่วยผมทำทุกอย่างเลยนะไม่ได้มาถือตัวนะทั้งที่แกก็ระดับ คืออาวุโสสุดอยู่มานานสุดนะครับ อายุงานเนี่ยอาวุโสสุดนะครับ อยู่มานานที่สุด10กว่าปีนะครับที่แกอยู่มา FC นราธิวาสสวัสดีครับ เห็นเกียร์เป็นอีตันใช่เปล่าผมใส่หัวเกียร์อีตันเฉยๆนะครับเกียร์เป็น6เกียร์ธรรมดา <laughs> นั่นแล้วครับไอ้ ได้แลนขี่อ้อยครับ ขี่อ้อยผมก็เคยแลนเนี่ยฮ้อนวือวืออยู่เหยียบคุ้มผ้าใบก็ได้ ชื่อเฟซชื่อรังสรรค์ ออนทัวร์ครับ น้องพี่ต้นชัยภูมิครับ น้องพี่ต้นชัยภูมิ ใครวะน้องพี่ต้น บ้านอยุคุ้มใดล่ะ น้องพี่ต้น บ้านอยุคุ้มใดเนาะ ปอนทีวีนะใช่ปอนไหม ให้อาบน้ำยังเนาะครับ อาบแล้วครับผม อาบแล้วก็ออกมานี่แหละครับ พวกเด็กเกรียนนะดิพี่ครับไม่เป็นไรครับ ชื่อเฟซ รังสรรค์ออนทัวร์นี่แหละครับ ลอง add มาเด้อ หางบริษัทนี่แหละครับ ไม่ใช่หางเช่า ครับครับเดี๋ยวทยอยอ่านคอมเมนต์เด้อใครอยากถามอะไรก็ถามมานะครับทยอยอ่านคอมเมนต์ตอนนี้รถจอดรอเวลาขึ้นทางด่วนนะครับ นี่ก็ภายใน นะครับ36เมื่อวานผมขับคันนี้แหละเอ้ยไม่ใช่ใช่เมื่อวานเปล่าวะ เออเมื่อวานผมขับคันนี้แหละ นะครับ หางสามคันติครับ แม่นครับหางสามคันครับ FC ปัตตานีสวัสดีครับ FC จตุรัส FC แหลมฉบังสวัสดีครับ ผมรับตู้อยู่คลองเตยครับผมอาจจะได้เจอกันเด้อพี่เด้อ เจอก็ทักได้นะครับ บริษัทพงศิรินะครับ รถอีซู36ป้ายสงขลานะครับ สวัสดีครับจากหนองบัวระเวได้ขับวันไหนครับ ขอนั่งด้วยเด้อครับ ใครที่จะมาฝึกนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมขอฝึกให้เพื่อนผมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ใครจะฝึกต่อไปก็ค่อยติดต่อมาแล้วกันนะ หัวเกียร์แต่งสีมันผมไม่ชอบเหมือนใครอะดิพี่ ไอครับคันเท่าแก่ให้ขึ้นครับวิกเตอร์ไอสิครับว่า มีวิกเตอร์ไหมบริษัทเรา
มี
ไม่ขับหรอกครับเรทน้ำมันได้น้อย
เลทรถใหม่เลทตึง
<laughs> รถใหม่ส่วนมากเรทตึงนะครับ ที่ผมบอกร้านนั่นแหละครับพีเอ็นประดับยนต์ครับผมแชทไปแล้วไม่รู้ เจ้าของร้านยังไม่ตอบนะครับ เฟซไหนครับหาไม่มีครับ ทำไมมีคน แอดมาเยอะอยู่ไอ้ระวังเคอร์ฟิวเด้อมี เอกสารอยู่นะครับเคอร์ฟิว
บริษัทไม่ติดเคอร์ฟิวบอกเลย
หางพื้นเรียบหรือหางก้างปลา
ดูได้ถ่ายให้ดูได้เอกสารน่ะ
พื้นเรียบครับพื้นเรียบ FC บุรีรัมย์ จาก ครอบครัวทำดีด้วยใจครับ สวัสดีครับ ปลอกพวงมาลัยพี่ใส่ได้ทุกรุ่นเหรอครับ
ไม่
มันเป็นใส่ด้วยกันได้เป็นบางรุ่นนะครับ
รุ่นเก่าใส่ได้รุ่นใหม่
ผมมีสปาย สวัสดีครับ เพิ่งมาครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาไล่อ่านคอมเมนต์อย่างเดียวเลยนะ มา ใครจะถามอะไรมาเลย นะ เพราะว่าคลิปผมก็ลงไปบ้างแล้วนะครับ ได้รถแล้วเหรอครับ ได้แล้วครับ รถเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หัวส่วนหางเนี่ย
ต้องรอก่อน
รอก่อนนะครับ หาง
มันใช้แทนอยู่
ร้านประจำของ ผมนี่ ครับผม ได้ประจำนะ FC ตากครับ สวัสดีครับ FC กุมภาวาปี สวัสดีครับ พี่คนขับอาวุโสชื่อ ใช่ครับ ใช่ครับ พี่ตรงศิลป์ สวัสดีครับ FC จากนครศรีธรรมราช สวัสดีครับ สายใต้ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสวิ่งไหมนะ เพราะว่ามันมีรถใต้อยู่
มีถ้างานเยอะอะ
เครื่องเสียง
รถใต้วิ่งไม่ทัน
จะติดไหมเนี่ย ยังไม่รู้เลยครับ ไม่มีตังค์ <laughs> รอให้ได้ทำงานก่อนนะครับ รถอ้ายไหมบ่ครับ ไม่ใหม่ แต่เร้าใจ หางมาวันไหนครับ
หางอะมันมาแล้วแต่มันไอ้ที่ซ่อมมันแหละ
หางมันก็วิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่ด้วยกันเกือบทุกวันแหละครับ หางคันของผมน่ะ แต่ทีนี้ว่าไอ้หางคันที่ซ่อมเนี่ยอยู่สระบุรีมันยังไม่เสร็จนะครับ
ถ้าให้เขาคืนหางเขาก็ไม่มีงานวิ่ง
<laughs> ถ้าเอาหางมาคืน เอาหางมาให้ผมเนี่ย เดี๋ยวป๋าแกไม่มีหางวิ่งงานนะครับ เพราะ
ของคนเก่าด้วยใช่ไหม
เขาคนเก่าผมยังไม่ได้ทัน
ก่อนเขา
จริงๆผมยังไม่ได้เขียนใบสมัครเลยนะ มาเตรียมรถก่อนเนี่ย FC นครสวรรค์ครับ FC ลำปางครับ สวัสดีครับ รถผมจอดแต่งไฟอยู่ ครับผม สวัสดีครับ ขับตู้ดีไหมครับ ยังไม่รู้เลยครับ ผมยังไม่ได้เริ่มงานเป็นของผมเองนะครับ ตอนนี้มาเรียนรู้งานอยู่ ร้องเพลงให้ฟังแหน่ ร้องไม่ได้นะครับ YouTube เดี๋ยวโดน ลิขสิทธิ์ อยากฟังร้องเพลงต้องไปติดตาม Facebook นะครับ ชีวิตหาประสบการณ์ ใช่ครับ แม่สอด ถ้าของเบาๆรถผมขึ้นได้นะครับ แต่ของหนักรถขึ้นคงขึ้นไม่ไหว เพราะเครื่อง27เอง
แต่ถ้าอาทิตย์หน้าหากยังไม่พร้อมถ้าเกิดมีแม่สอดได้มี ออกแน่ ให้ติดรถไปกับพี่แน่
รถล่องต้องอายุเท่าไหร่ ไม่จำเป็นนะครับ <laughs> มีใบขับขี่ก็ล่องได้แล้วนะครับ เมื่อกี้หลุดนะครับมาใหม่ FC แกงขอครับ ทำไมปลอกพวงมาลัยของพี่มันเป็นแบบนั้นครับ พวงมาลัยมันเก่ามันแตกแล้วอะครับพี่ ยังไม่ได้ใส่ปลอกนะครับคันยูดีอ่ะ โอ้โห หลุดไปก็พอดีแหละเดี๋ยว ดอยลวกวิ่งขวาเลยครับ คนแม่สอดรู้ดีครับ โอ้ผมเคยไปตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ทำทางนู้นไม่ได้ไปนานแล้ว นะครับ ครับ ขับรถล่องตอนนั้นกี่ปี ตอนนั้น รู้สึกว่าจะ22มั้งครับล่อง ถ้ามาตากไลฟ์สดด้วยนะครับนะฮะ ครับผม
จะให้เลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าวผมด้วยนะ <laughs> ทำไมขับขี่ใหม่นี่วิ่งได้ไหมวิ่งได้หมดครับขอแค่มีใบขับขี่ที่นะครับ ได้ใบขับขี่วันนี้แล้วรับรถแล้วก็วิ่งล่องเลยก็ได้นะครับขอแค่มีใบขับขี่อย่างเดียว อันนี้พวกโอ้พวกนี้ขึ้นด่วนกันหมดเลยนี่หว่า
อยู่ที่ มันอยู่ที่เถ้าแก่ด้วยเขาจะรับไหมคนไม่มีประสบการณ์
ใช่ นอนก่อนครับครับผม นอนรถครับไอ้ลุง ใบขับขี่ใหม่เนี่ยจะหางานยากนิดนึงนะครับเพราะว่า เถ้าแก่ส่วนมากเขาจะมองว่าไม่มีประสบการณ์นะครับ แต่ของผมโชคดีอย่างหนึ่งตอนที่ผมไปล่องเนี่ย ผมทำใบขับขี่ได้ประมาณปีหนึ่งแล้ว กว่าจะล่องนะครับ
คืออยากแนะนำถ้าใครอยากจะขับรถล่องทำใบขับขี่ทิ้งไว้ก่อนให้มีอายุนะ
เออ ถ้าใครอยากหางานง่ายๆนะพออายุทำใบขับขี่ได้เนี่ยไปทำไว้ก่อนเลยนะครับ แล้ว เราไม่จำเป็นว่าทำแล้วจะมาขับ ล่องเลยนะครับแล้วก็ขับ เล็กๆน้อยๆเริ่มจากรถเล็กเริ่มจากเล็กไปใหญ่ก่อนก็ได้
หรือว่า
เน็ตรู้สึกว่าจะหลุดบ่อยนะครับ จะมาตากตอนไหนยังบอกไม่ได้นะพี่
ถ้าไปตากคืองานข้ามพม่า
สวัสดีครับ เสือ FC บนดูทุกคลิปครับครับขอบคุณครับ ทำท3ตอน น่าจะ23นะถ้าจำไม่ผิดนะ คือผมมีบ3ตั้งแต่อายุ20แล้ว ผมทำบ3ตั้งแต่20นิดๆนะครับยังไม่เต็ม21ด้วยซ้ำผมไปทำบ3นะ ใคร บางคนเขาก็บอกว่าต้อง20ปีถ้วนบางคนต้องก็บอกว่า21ปีบางคนก็บอก22ปีนะครับแต่ผมทำเนี่ยตอนอายุ20ยังไม่เต็ม21นะครับ20ปีนิด
บอเหรอบอ 20
ๆบเออ
ทอ21ขึ้นไป
ใช่ นั่นแหละผมไปทำตอน20นิดๆนะครับผมก็เลยได้เปรียบเพราะว่าผมทำใบขับขี่ไว้นานนะครับ ไปสมัครขับที่บริษัท ทอเที่ยงขนส่งตอนนั้นเนี่ย สมัครปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยเขาก็บังเอิญว่ามีคนออกพอดีผมก็ได้รถใหม่เลยตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นอันนี้ยังถือว่ารถใหม่อยู่นะ ยังไม่มีวิกเตอร์ ไปแล้วครับครับเดินทางปลอดภัยครับ
เพราะบอมันไม่สอบประวัติ
อ่า
20นี่คือมันยังไม่มีประวัติ แต่ถ้าทอเนี่ย21นี่มันมีประวัติแล้วว่าเกณฑ์ทหารหรือยังอะไรพวกเนี้ย มันรู้แล้ว มันถึงได้ทำได้
ครับผมขอบคุณมากครับแอม
เตรียม เดี๋ยวจะเข้าท่าเรือแล้วถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้
อ๋อจะได้ไปทำบ้างตอนนี้อายุ21เองครับทำได้แล้วครับ ตอนนี้27ครับ เดี๋ยวต้องจบไลฟ์สดเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าท่าเรือแล้วผมขี้เกียจมีปัญหานะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีดราม่ากันอีกนะฮะถ่ายในท่าเรืออีก
ตอนออกมาก็เดี๋ยวไลฟ์ต่อ
เดี๋ยวถ้าไม่ดึกมากออกมาผมจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับถ้าใครรอชมก็รอได้นะครับไม่นานนะครับเข้าไปรับตู้แป๊บเดียว นะครับ จะมาตากตอนไหนยังไม่รู้เลยครับพี่ ผมไม่ใช่คนจัดงานผมไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวต้องเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่ได้ครับรับตู้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากถ่ายในท่าเรือแล้วนะครับเดี๋ยว บางครั้งผมก็ เจอไอ้นี่มาเยอะๆผมก็ คือไม่อยากจะถ่ายไม่อยากทำอะไรเหมือนกันนะ นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ถ้ารอชมก็รอได้นะครับรับตู้ประมาณน่าจะไม่เกิน1ชั่วโมง แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ปิดยังลืมตลอดเลยปิดยังไง
มีกากบาทอยู่นะ